สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Online นะครับ ก็วันนี้เรา มีภารกิจเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปเปลี่ยนอาชีพเป็นอาชีพหนึ่งเขาเรียกอาชีพ Sword Man นะครับ หรืออาชีพนักดาบนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เก็บเลเวลใน Training Ground เสร็จแล้วก็ อยากจะเปลี่ยนอาชีพเป็นนักดาบนะครับ แต่ไม่รู้วิธีการจะเปลี่ยนยังไงก็ วิธีการง่ายๆครับ หลังจากที่เราส่ง quest ส่งอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เก็บเลเวล เราพร้อมที่จะออกไปลุยข้างนอกแล้ว เอาละครับ เราก็มาที่ตัวนี้เลยครับ ตัว Sword Man ครับ เราก็ให้เขาพาเราไปที่เมืองเลยครับ แล้วเขาจะส่งไปที่เมืองนักดาบนะครับ หรือเมืองอิสรูนั่นเองครับ ขั้นแรกเรามาถึงตรงนี้แล้วก็คุยกับ Sword Man ตัวนี้นะครับ ขั้นของการเป็นนักดาบครับ อันแรกเลยนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ลงทะเบียนครับ โอเค เราพร้อมแล้วครับ ที่จะทดสอบครับ แล้วก็มาคุยกับตัวด้านซ้ายชื่อ Sword Man อีกตัวหนึ่งนะครับ เขาจะส่งเรามา แล้วก็มาคุยกับทหารยามคนนี้ครับ พนักงาน ห้องทดสอบครับ แล้วเราก็ไปเลยครับ ห้องนี้จะเป็นให้เราเดินผ่านด่านสามด่านนะครับ โดยห้ามตกลงไปใน ไอ้สีดำๆข้างล่างนะครับ ถ้าเราตกลงไปสีดำๆข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นเขาวงกตข้างล่างครับ ซึ่งใช้เวลาพอสมควรนะ กว่าจะกลับขึ้นมาเดิน ถึงข้างบน เพราะฉะนั้นเราก็ห้ามตกครับ เดิน อย่างระวังที่สุดอะครับ ค่อยๆไปทีละ step step ครับ เราก็เดินไปเลยครับ ไม่ต้องรีบครับ ไปเรื่อยๆครับ ผ่านห้องแรกแล้วครับ แล้วก็เดินเข้าว่า ไปครับ นี่เดินแล้วก็ เทคนิคการด่านนี้ก็คือเรากดเมาส์ ตรงให้มันตรงกลางนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็คลิก กดค้างเลยครับ ไม่ต้องรีบครับ ไปเรื่อยๆครับ ถ้าตกไปข้างล่างเราจะเสียเวลามาก จับเมาส์ให้นิ่งๆครับ แล้วกดค้างเดินไปเลยครับ อ่ะ นี่เป็นห้องสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็เดินพยายามพยายามเดินระวังระวังครับอย่าให้มันตกไปในหลุมนี้นะ อย่างที่บอกก็คือถ้าตกไปก็ มันจะเป็น เขาวงกตอยู่ข้างล่างครับขึ้นยากครับ เราก็เดินทีสเต็ปครับ ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆครับ มาอยู่ตรงนี้ครับเขาจะมี สีมืดๆดำๆเนี่ยครับเขาจะบอกเราไว้อยู่นะ เนี่ยครับเราสังเกตดูครับมันจะเป็นดำๆนะ แล้วก็ไปเลยครับ นั่นไงครับ ตกเรียบร้อย หาทางขึ้นยากครับ เขาวงกตข้างล่างนี้ ตกอีกแล้ว เนี่ยครับเดิน ถ้าเดินไม่ระวังกันเรียบร้อยครับ อันนี้เราโชว์ให้ดูนะครับว่าถ้าเดินไม่ระวังมันจะตกนะครับจริงๆเราเดิน <laughs> เดินไม่ตกหรอก <laughs> เรียบร้อยครับผ่านแล้วครับเราต้องระวังระวังนิดนึงครับ โอเค ผ่านแล้วเสร็จเรียบร้อยเราก็มากดคุยกับ ท่าน Sword Man ตัวใหญ่ๆนี่อีกรอบนึงครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เปลี่ยนอาชีพเป็นนักดาบเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็ สนุกสนุกครับ อย่าไปซีเรียสอะไรกันมันมาก ก็เป็นไงครับเปลี่ยนไม่ยากเนาะสำหรับอาชีพนักดาบ ก็วันนี้ก็ โอ NK ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไร คลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ